ฝีดาษลิงระบาดพุ่ง วัยรุ่นไทยติดมากขึ้น นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดเผยสถานการณ์โรคฝีดาษวานร ณ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ป่วยรวม สามร้อยสิบหก ราย เป็นการระบาดต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม โดยในเดือนสิงหาคมเดือนเดียวพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย เกือบทั้งหมดเป็นคนไทย และเป็นการรับเชื้อภายในประเทศ ซึ่งในจำนวนนี้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ป่วยทั้งหมดเป็นกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายมากถึง แปดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพ ระยะแรกกลุ่มเสี่ยงเป็นชายวัยทำงาน แต่ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเริ่มพบเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ติดเชื้อฝีดาษวานรเพิ่มมากถึง สิบหก ราย จึงขอย้ำเตือนเยาวชนและกลุ่มชายรักชาย ให้งดเว้นการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย ต้องป้องกันตัวเพื่อลดความเสี่ยง โดยสังเกตรอยโรค อาการแสดง หากสงสัยมีประวัติเสี่ยง ให้รีบเข้ารับการ